ทำไมจัดฟันใส Invisalign ถึงราคาสูง วันนี้หมอแนทจะมาไขข้อสงสัยให้นะคะ คือหลาย ๆ คนนะคะก็สงสัยก็ถามว่าไอ้ตัวจัดฟันใสเนี่ยทำไมมันถึงแพง เพราะว่าในเมื่อมันเป็นแค่เหมือนพลาสติกใสปกติ แต่จริง ๆ แล้วอะค่ะ คือเบื้องหลังของเขาอะค่ะ มันมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและล้ำสมัยในการที่ผลิตชิ้นงานตัวนี้ค่ะออกมา ตามปกตินะคะ เราจะใช้วิธีการสแกนฟันค่ะ เป็นลักษณะของ ทรี ดี นะคะ ให้เห็นทั้งหมดในช่องปาก มันจะละเอียดมากกว่าการพิมพ์ปากค่ะ หลังจากที่เราสแกนฟันเสร็จนะคะ เราก็จะส่งไฟล์ต่างๆ ไปให้กับแลบทางอเมริกาค่ะ เพื่อไปทำในกระบวนการต่อไปก็คือทำเป็น ClinCheck เครื่องมือของ Invisalign นะคะ เราจะถูกออกแบบและวิจัยมาจากอเมริกาค่ะ เพื่อให้ตัวชิ้นงาน Invisalign อะค่ะ ใส่สบาย แล้วก็การเคลื่อนฟันนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นของคุณภาพของตัววัสดุของชิ้นงานนะคะ มันก็เลยทำให้ทั้งหมดเนี้ยมีราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เพื่อการจัดฟันของคนไข้ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็และมีความสะดวกสบายในการใช้งานนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะหมอก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้เลือกคุณหมอที่มีประสบการณ์ เพื่อการจัดฟันที่มีประสิทธิภาพ และได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ